ดี เจ Bird Remix.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องของผมเองนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันของผมเองนะครับ เป็นรถ Isuzu All New D-Max นะครับ ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เนื่องจากรถคันนี้นะครับ มีอายุนะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งมาเลขไมล์ค่อนข้างเยอะนะครับ กำลังเครื่องก็เลยอาจจะตกลงมาบ้างนะครับ ผมก็เลยอยากที่จะให้รถเนี่ยนะครับ มีกำลังเครื่องเนี่ยดีขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ สามารถใช้งานบรรทุกได้ขึ้นเขาได้บรรทุกหนักได้นะครับ รถผมก็จะเป็นรถสภาพเดิมๆหมดเลยนะครับ รถ standard โรงงานนะครับ ยางก็เป็นยาง เอ ที นะครับ ที่ใช้ลุยได้นะครับ มาดูในห้องเครื่องนะครับเทอร์โบนะครับ ผมก็ใช้เป็นเทอร์โบเดิมนะครับ ท่อไอเสียเดิมนะครับ cat ก็ของเดิมติดรถนะครับ ที่ทำก็จะมีแค่อุด อี จี อาร์ นะครับ ก็มาดูท่อไอเสียนะครับ เป็นท่อเดิม standard โรงงานที่ติดมากับรถนะครับ ที่ผมใช้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ เป็นท่อใบนี้นะครับ เรามาลองดูกันว่านะครับ มา remap แล้วเนี่ย รถจะมีแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาชมกันบน dyno เลยนะครับนี้น่าจะเป็นรถเดิมนะ นี่แรงม้า รถเดิมๆนะครับนี่ ร้อยยี่สิบห้า torque สองร้อยเจ็ดสิบหก เครื่องเดิมๆทุกอย่าง ครับผม โหขึ้นเยอะจังเลยครับเนี่ย ผมว่าจะได้แค่ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าสิบกว่าเลย หลังจากที่ผมรถไป remap มานะครับ แล้วก็ ขึ้น dyno นะครับ จะเห็นว่ารถเดิมๆนะครับ standard จะมี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตรนะครับ หลังจากที่ remap มานะครับ ก็จะได้แรงม้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิดจะได้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ เพียงแค่ ทำการ remap อย่างเดียวนะครับ ค่าใช้จ่ายที่ผมเสียไปนะครับ ในการ remap ก็คือ จะมีค่า remap นะครับ สามพัน บาท พร้อมขึ้น dyno นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนกรอง โซล่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ผมเสียไปก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ กับ สิ่งที่ผมได้มาก็คือได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะครับ ประมาณเจ็ดสิบตัวนะครับแล้วก็ได้แรงบิด เพิ่มมาอีก คร่าวๆสองร้อยนิวตันเมตรนะครับ ผมถือว่า เป็นราคาที่คุ้มมากเลยนะครับ แต่ก่อนผมเคยทำรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ ถ้าจะเสียเงิน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ จะให้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย มีแรงม้าเพิ่มขึ้นสัก สองสาม ตัวนี่ยากมากเลยนะครับ แต่การทำรถดีเซลเนี่ยนะครับ ผมเสียเงินเพียงแค่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทก็ได้รถ ที่มีกำลังเพิ่มมากขึ้นตั้งเจ็ดสิบแรงม้านะครับ ทอร์กก็เพิ่มมากขึ้นตั้งสองร้อยนิวตันเมตรนะครับ ผมถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมากเลยนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนนะครับที่ ชอบในการแต่งรถนะครับ รถกระบะนะครับก็เป็น รถนะครับที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ราคาในการทำเนี่ยนะครับ ทำไม่เยอะนะครับแล้วก็ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับชัดเจนเลยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้า ไปทำรถเบนซินนะครับทำอะไรก็ได้นะครับ กับราคา สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย รถเบนซินนะครับไม่สามารถที่จะ เพิ่มแรงม้าได้ถึงเจ็ดสิบตัวนะครับ สำหรับ ร้านที่ผมทำนะครับเป็นร้าน ชื่อว่าวิศวะจูนเวอร์นะครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะหน้าเฟซนะครับช่างคนที่ทำไปให้นะครับท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมมากครับ